เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองวัน เมื่อวานเจ้าหน้าที่หน่วยดอกไม้เจ้าหน้าที่การเงินพระธาตุพนมไม่อยู่เลยมารับวันนี้โดยพร้อมกันจึงเป็นจำนวนมากประมาณนี้แต่ว่าคนละวันกันรวมเป็นสองวันคนละเจ้าหน้าที่รวมเป็นสอง สองกะในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ชมได้ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หน่วยดอกไม้แต่ละวันทำหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์พระครูสง่าก็ทำหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์มอบยาคูและก็น้ำดื่มและข้าวของให้ตลอดเวลาเมื่อวานนี้ไม่ได้น้ำก็โทรบอกทำไมไม่เอาน้ำมาส่งหิวน้ำหิวน้ำก็พูดไปได้จึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนากับเจ้าหน้าที่หน่วยดอกไม้โดยพร้อมเพรียงกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เอาสรุปของบ้านบัด บ้านกัน พ่อนี้ก็ได้เงิน วันนี้ก็เลยมาร่วม เกิดเลยบาท
พูดเลย
ออกมาได้ได้บัดนี้ ขัดขวางทางจราจรข่อยได้ตอนสิเข้าไปเอาเงิน
มามาเลย
ได้เลยบ่
ปกติเรียบร้อยเนาะ
เอาของมือไหนครับ ของมือ ที่หก ของมือว่าน
ยี่สิบหกอ่ายี่สิบหกก่อนเมื่อวานนี้
ของมือใดก็เอาโลด
แม่ออกรัตนา
ตามสบายไปนะแม่
สนิทรำ
ไปตามคิวไปทำไมพี่น้องเอ้า
เอาฝากไว้
รัตนา
รัตนาสนิทรำ
รับแล้วรับแล้ว
เป็นสีแลชาติไม่ออกเป็นสีแลชาติ ไม่ออกประคองอินทโน
สองคนเลยสองเด้ง
อินทโน ไม่ออกสมบูรณ์ลือชากุล
มาโอ้โห
ไม่ออกกนกวันมีสุข
ลงมาแล้วนะ ฝนตก
ไม่ออกดวงกมลบุภาชาติ
เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับแทน
ไม่ออกอุไร สายบุญ ไม่ออก
ไป
ศิลปินดี
นี่แหละ
ทันทระบุญชัย ไม่ออกหนูกร แสงเพ็ง
ยังยัง ไปที
ไม่ออกยุพินนุพรม
มาอยู่บ่
ไม่ออกอาภรณ์
ตัวกับมาได้ทำงาน
ไปงานจะดี
อ้าว ยี่สิบหกผ่านไปจบแล้ว อ้าวยี่สิบเจ็ดมาปันกันเรา กำลังเบิร์นเขาอัน ไอทอด เออ
เรื่องนาก็คือจอยใหญ่ว่าติดแม้อะไร
กินพระราชทานอยู่ ไปจะรับไปนำแนวรับแขกหลายเที่ย ให้ผมได้โทษเขาไปยำอยู่โทษไปนำจักเทล่าอยู่ ไม่ออกมาประกายทองจันทร์ อ่านออกตัวแม่ตัวแม่ แม่ออกวนิดาพระคำมิน
อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเบิ่งอยู่วันนี้ดานน้อยวันนี้ดานใหญ่
ถ้ากันได้ใส่กับพินน้องเขาเจ้าคุณจะฟองอะไรเลย
พูดได้หลาย
ไม่ออกสุนีรัตนรินทร์
ก็ได้แบ่งทำบุญเนาะ
มาอยู่ว่าไม่ได้นะ ยัง
รัตนรินทร์
สุนีลำซะก่อน
เข้าลำบน
ไม่ออกดาวเรืองบุญกลิ่น
มาเต้นตำรวจมาเต้นที่ร้านเขาอย่างเคยทุกวัน
ไม่ออกเพนพิชานันท์ พิจาก พี่น้องกันโยมนั่น
เขาไปยากคนว่า
ขอพิมพ์จากหน่อยนะพิชานันท์
เป็นลูกไผ่เขาเลย
เป็นลูกไผ่บ่ คืออันโยมนั่นนะครับรถโรงเรียนปริญญา
นั่นพิมพ์จัก
พี่น้องพี่น้องกันบ่
มาบอก
ไม่ออกปัญญา แสง สุริยะแสงสุริ ไม่ออกพิมพาพรศิริคำเบ้า โอ้โห
ไม่ได้ครับเลย
โอ้ อ่าอีกรอบไม่ออกหนูก่อนแสงเพ็ญ
เอ้า มาอีกแล้ว
อ่าตก
เมื่อก่อนคือได้หลายกว่าหมู่
หลายรอบแล้วก่อนได้หลายเด้หลาย
ไม่ออกประเสริฐไม่ออกวาสนา มา
เขาคือเหลือ
เอาหนูนั่น
วดีดา
ประเสริฐวาสนา
วดีดาคือวงนี้
วนิดาที่ผมไม่
ตาย
เด้วนิดาเทนดี
เออมาล่ะ โอ้
มาแต่ที่แรกผมให้เล่าเล่า
เออบอกว่ายาแล้วถามว่า ไปได้บาท
เมาน้ำฝนน้ำหยังไปใหญ่
คือว่าวดีดาไง
สองหน่อยใหญ่เนาะ
เปลี่ยนชื่อเด้อบัดนี้
เปลี่ยนชื่อเด้อเอาวานิดาหน่อยวานิดาใหญ่จ้า มันคนละน้ำแต่คุณหน่อยใหญ่จ้า
โอ้โห บุหรี่อะไร เรียบร้อย
อ่าขนาดไปทั้งพระธาตุ ยกละยกละ
หนักหัวกิน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ส่งเสียงดังๆปุริมายาทักขินายาปัจฉิมายาอุตรายาเหติมายาอุปริมายาทิสายาตปะนะกิริสเนปะคะเตมหากัสสเปนะทาติตังพุทธอุรังคาตาตุ ศิรสานามาเมสุวรรณรัชตังรัตนังปณิตังพุทธอุรังคเตยะ วันตา อา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเมืองสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โอเสม บุรพาจารย์ พระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพระยาสัตตนาคา พระยามุจรินพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีที่อยู่ในโลก ดูแล คณะบุญเขตสามัคคี ซึ่งมีพระครู สง่าดูแล ลูกพระลูกเณร แต่ละปี ครึ่งร้อยปีนี้ก็เช่นเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้วันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดรวมกันสองวันเจ้าหน้าที่ดอกไม้ไได้มารับปัจจัยสินน้ำใจ จากวัดพระธาตุพนมเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้รับปัจจัยนอนเศร้านอนร้องไห้ทั้งคืนเช้านี้วันนี้มารับสินน้ำใจเบิกบานทั้งสองหน่วยทั้งสองวันท่ามกลางสายฝนชื่นมื่นทุกคนเสร็จจากนี้ พวกข้าน้อยทั้งหลายจะได้ลงตลาดซื้อสิ่งของไปอยู่ไปกินอิ่มน้ำสำราญตื่น สว่างมาทำหน้าที่ต่อมีผู้ใหญ่บ้านวราเวชชัยมนตรีดูแล ใกล้ชิดพวกข้าน้อยทั้งหลายทำหน้าที่แทนพระครูสง่าสร้างภาพคุณสกายและภักดีโวหารกล้าถ่ายทำลง ยูทูบ ลง TikTok ทุกวันขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณพระครูสง่าที่ทำให้พวกข้าน้อยยิ้มได้เบิกบานใจ ทุกวันอยู่ในขณะนี้เป็นไปได้ได้เท่านี้ก็พอแล้วจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นลูกเป็นหลานเป็นข้าโอกาสพระบรมธาตุทุกคนที่ได้มาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกทางด้านดอกไม้ธูปเทียนธูปไม่มีแล้วมีแต่ดอกไม้ทุกวันเจ้าหน้าที่ ได้รับ ความยกย่อง จากผู้รับบริการคือสายบุญสายกุศลที่แวะมากราบขอพรพระธาตุพนมในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกฐินหนึ่งเดือนนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสต้อนรับสายบุญสายกุศลพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากเป็นไปได้ได้ได้เท่านี้ก็พอแล้วมากกว่านี้ไม่น่าจะเอาเพราะไม่น่าจะได้แล้วจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกลายขึ้นชื่อว่ายากจนเข็ญใจด้อยทรัพย์อับปัญญาขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้ามีแต่กัลยาณมิตรจะได้ปกป้องเทิดทูบูชาวัดวาพระศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยพร้อมเพรียงกันทุกตนทุกคนเถิดสาธุ